ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้รับกล้าพันธุ์จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มที่มาส่งให้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดและกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัทมาร์คลินฟาร์มที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่กล้าพันธุ์รอบนี้รุ่นนี้นะครับต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับต้นสูงเฉลี่ยประมาณ 60-70 เซนนะครับบางต้น 55 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าต้นกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นสูงใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับจะสูงประมาณ 60 เซนนะครับถึง 70 เซนบางต้นนะครับแต่สูงเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า 50 เซนนะครับนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ครับลองมาดูวัดตรงนี้นะครับ ฮะนี่ครับเป็นกล้าพันธุ์ IM1 นะครับพี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกโกโก้นะครับสามารถติดต่อได้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด กล้าพันธุ์รุ่นนี้นะครับรอบนี้ต้นโตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับสูงเฉลี่ยประมาณ 50-60 เซนติเมตรด้วยกันนะครับก็ถ้าเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับติดต่อได้นะครับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด กล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ต้นกล้าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นละเพียง55 บาทเท่านั้นนะครับ ต้นละ55 บาทปลูก1ไร่170 ต้น นะครับก็เป็นเงิน 9,350 บาทต่อไร่นะครับ ก็ ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด นะครับติดต่อได้โดยตรงกับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่หรือกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับเนี่ยฮะจะเห็นว่าต้น 9,000 แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับรอบนี้เอามา 7,000 ต้นนะครับซึ่งมาพักไว้ที่ศูนย์พัก 9,000 ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 9,000 โกโก้สายพันธุ์ IM1 ออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมเท่านั้นอายุต้นพ่อต้นแม่ จะไม่ต่ำกว่า 10-15 ปีนะครับและ 9,000 ที่ออกมาจะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนั้นอายุไม่ต่ำกว่า 6-8 เดือนและจะมาพักไว้ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทที่ศูนย์พัก 9,000 ของบริษัท JPY ประมาณสัปดาห์ถึง2สัปดาห์เราก็จะจัดส่งให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จอง 9,000 ไว้เพื่อปลูกในรอบปี 64 ภายในปีฝนนี้มาสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงยั่งยืน มาช่วยลดภาวะโลกร้อนเพราะการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบออร์แกนิกเราไม่ส่งเสริมปลูกแบบเคมีเพราะตลาดของเราเป็นตลาดบนตลาดต่างประเทศนะครับตลาดฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นสิงคโปร์นะครับเราส่งเสริมปลูกแบบออร์แกนิกเราไม่ปลูกแบบเคมีนะครับ ปลอดภัยทั้งผู้ปลูกนะครับทั้งคนในครอบครัวและก็ปลอดภัยทั้งคนนำไปบริโภคไปรับประทานนะครับซึ่งแปรรูปแล้วก็จะได้จากโกโก้ออร์แกนิกโกโก้ ไม่มีเคมีนั่นเองนะครับเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 เรา มีคู่มือการปลูกแนะนำวิธีการปลูกเราติดตามดูแลและรับซื้อผลผลิตคืนส่งให้มาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตส่งตลาดต่างประเทศเรามีโรงงานแปรรูปที่เปิดมา17 ปีนะครับเรามีองค์ความรู้มีประสบการณ์ในการ แปรรูปในการหมักนะครับแล้วก็มีตลาดส่งออกที่ชัดเจน ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับต้นกล้าต้นละ55 บาทเท่านั้นโกโก้ชอบอากาศร้อนชื้นสามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของไทยได้รับการพัฒนาค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์โดยรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีสาขาไม้ผลคณะผลิตกรรมการเกษตรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดติดต่อ จองกล้าพันธุ์ได้กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ในจังหวัดของท่านหรือจะติดต่อโดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ 095-5572797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านไปอย่างสูงครับครับผม ครับสวัสดีครับ
ฟังไม่ชัด